สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูจิ๊บนะคะ คุณครูจิ๊บจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะ ลากเส้นเชือกว่าวจากภาพเด็กไปหาตัวว่าวที่มีลายเหมือนกันให้ถูกต้อง แล้วเขียนอักษรตัวพิมพ์ใหญ่จากภาพลงในช่องว่างให้ถูกต้องสวยงามนะคะอ่ะเด็กๆมาดูภาพนะคะ ภาพผู้หญิงภาพแรกก่อนนะคะ ภาพผู้หญิงนะคะตัว J นะคะ เป็นสีอ่ะเด็กมาดูภาพว่าวด้วยนะคะ ภาพตัว J มีสีเหมือนกันไหมคะ ถ้ามีเหมือนกันเราก็ลากไปลากเด็กผู้หญิงไปใส่ว่าว เราจะลากเส้นไปหาว่าวที่มีลายเหมือนกันนะคะอ่ามาดูภาพที่สองนะคะ มีเหยือกนะคะ เหยือก เหยือกลายเหมือนกันไหมคะ ภาพนี้นะคะ เราเราก็ลากเส้นนะคะจากเด็กผู้ชายนะคะ ลากขึ้นไปใส่จุดสีดำตรงว่าวนี่นะคะภาพที่สามนะคะ ดูตัว J จากภาพที่เด็กผมจุกนะคะ ภาพเหมือนกันไหมคะ ถ้าเหมือนเราก็ลากจากตัวเด็กนะคะ ลากขึ้นไปใส่จุดดำตรงว่าวนะคะภาพสุดท้ายนะคะ จากเด็กผู้หญิงนะคะ เหยือกน้ำนะคะ ลายเหมือนกันไหมคะอ่ามีลายเหมือนกันนะคะ เราก็ลากจากเด็กผู้หญิงนะคะ ลากเส้นขึ้นไปเลย ไปใส่จุดสีดำตรงว่าวนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็มาเขียนตัว J นะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมสองช่องนี้นะคะอ่าเราลากเลยนะคะ ก่อนอื่นเราลากยาวนะคะ แล้วก็ทำตัวงอขึ้นอ่าอีกรอบอีกภาพหนึ่งนะคะจึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเด็กๆคนไหนทำได้บ้างคะอ่าทุกคนทำได้นะคะ เก่งมากเลยค่ะอ่าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งลงอ่าส่งการบ้านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ